สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Windows 11 นะครับมีการ Update นะครับ Update ตัวใหม่เป็น รุ่นนี้นะครับก็มีการ Update ใหม่นะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่ Update ก็ทำการ Update ได้นะครับวิธีการ Update ก็คลิกขวาที่ปุ่ม Start เลือก Setting นะครับเลือก Setting จากนั้นก็ขึ้นหน้านี้ก็เลือก Windows Update นะครับกดที่ Check Now ตรงนี้นะครับต้องเช็ค Update เองนะครับ Windows ไม่ได้ Update ให้นะครับต้องเช็คเองนะครับเมื่อเช็คแล้วก็จะทำการดาวน์โหลดแบบนี้มาให้นะครับนี่นะผมกำลังทำอยู่นะครับแต่เครื่องอื่นผมทำแล้วนะครับ เมื่อ Update แล้วนะครับก็จะมีอะไรใหม่บ้างนะครับซึ่งในตัวนี้นี่ที่เป็น Support Microsoft ตัวนี้ยังเป็นรุ่นเดิมอยู่นะครับยังเป็น 652 อยู่แต่วันนี้จะเป็นบิวใหม่นะครับ ก็จะเป็นบิว 2200.675 นะครับซึ่งตัวเดิมที่โชว์ในเว็บเป็น 652 นะครับ ก็ได้รับปรับปรุงเมื่อวันอังคารเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆนะครับว่ามีการปรับปรุงอะไรบ้างผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับแต่ตัวนี้จะสรุปคร่าวๆที่สำคัญนะครับให้ฟังนะครับ ก็ในทุกวันอังคารที่2ของเดือนจะมีการปล่อยการ Update นะครับที่ได้รับการแก้ไขนะครับ ก็คือวันนี้นะครับวันนี้ถึงวันอังคารหน้านะครับเขาก็จะทำการปรับปรุง Update เรื่อยๆนะครับมีอะไรที่เป็นบั๊กเขาก็จะแก้ไขให้นะครับแล้วก็ได้รับการ Update ในทุกวันอังคารที่2ของเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนหน้าก็จะเป็นวันอังคารก็จะปล่อย Update ออกมาอีกทีนึงนะครับ ปัญหาที่ได้รับการ Update ก็คือปัญหา .NET Framework 3.5 นะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นเวอร์ชัน4 แล้วล่ะครับก็ 3.5 บางโปรแกรมก็ยังใช้อยู่นะครับโปรแกรมเก่าๆนะครับจำเป็นต้องใช้ .NET Framework 3.5 นะครับแล้วทีนี้มันเกิดปัญหาขึ้นมันไม่ทำงานหรือว่ามันติดตั้ง Update อะไรไม่ได้นะครับก็จะได้รับการแก้ไขในตัวนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แก้ไขปัญหาจอกระพริบในขณะที่อยู่ใน Safe Mode นะครับก็คือเราเข้าไปอยู่ในโหมดปลอดภัยนะครับแล้วจอกระพริบปิ๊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 บนะครับเกิดปัญหาทำงานไม่ได้นะครับ ก็จะทำให้การแก้ปัญหานี้เกิดขึ้นในบิวตัวนี้นะครับต่อไปก็คือแก้ปัญหาเกี่ยวกับไฟล์ explorer.exe นะครับก็คือไฟล์ที่เรากำลังใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ explorer.exe ก็คือหน้าตาที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเราปิด explorer.exe ออกไปนะครับ Windows ก็จะไม่แสดงหน้าตาไอคอนต่างๆนะเพราะฉะนั้นนะครับ Explorer ที่ไม่เสถียรนะครับเช่น Taskbar ไม่ทำงานหรือว่า Start Menu ไม่ตอบสนองนะครับไม่ตอบสนองก็สามารถแก้ไขปรับปรุงได้ใน build ตัวนี้นะครับเป็น build ใหม่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ปรับปรุงการทำงานสำหรับบริการเกี่ยวกับ Secure Boot นะครับซึ่งบางเครื่องก็ไม่มีนะครับ Secure Boot นะแต่ตัวนี้ครับก็ได้รับการปรับปรุงในตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับเราเท่าไหร่นะครับสำหรับเครื่องเก่าๆนะครับเครื่องใหม่ก็จะมีผลนะครับ แล้วอีกอันนึงนะครับแก้ปัญหาเกี่ยวกับการเปิดเครื่องแล้วค้างนะครับเวลาบูตเครื่องแล้วมีปัญหานะครับไม่เข้า Windows หรือว่าบูตเครื่องค้างโลโก้ในประมาณนี้เนาะก็จะได้รับการแก้ไขในบิวตัวนี้นะครับ ปรับปรุงความสามารถในการสนับสนุน TPM นะครับที่เป็นปัญหาเลยลงไม่ได้นะครับ TPM 2.0 3.0 อะไรก็ว่าไปเนาะที่เป็นปัญหาที่บล็อกไว้ไม่ให้ติดตั้ง Windows 11 นะครับเครื่องใครที่ผ่านเกณฑ์นะครับก็จะได้รับการปรับปรุง ที่เกี่ยวกับการสนับสนุน TPM Touch Platform Module ตัวนี้แหละครับต่อไปนะครับแก้ไขปัญหาหน่วยความจำรั่วนะครับ ที่ส่งผลกระทบต่อ Windows นะครับที่มีการใช้งานตลอด 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับก็คือเปิดเครื่องไว้ตลอดแล้วหน่วยความจำรั่วนะครับ หน่วยความจำรั่วก็คือสมมติว่าผมเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับแล้วทีนี้ Photoshop กินแรมไป1จิกนะครับสมมุตินะครับทีนี้ผมปิดโปรแกรม Photoshop ออกนะครับบังเอิญว่าแรมนะครับ1จิกตัวนั้นยังถูกใช้อยู่นะครับทั้งที่ปิดโปรแกรมไปแล้วนะครับนั่นคือมันรั่วออกไปนะครับ แรมเคยมี4จิกนะครับ Photoshop ใช้ไป1จิกนะครับทีนี้ปิด Photoshop ไปนะครับแรมก็ยังถูกใช้ไป1จิกอยู่เพราะฉะนั้นหน่วยความจำเราก็จะเหลือน้อยลงเหลือ3นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เปิดเครื่อง 24 ชั่วโมงนะครับหน่วยความจำรั่วก็จะได้รับการแก้ไขนะครับก็คือปิดโปรแกรมปุ๊บก็จะคืนหน่วยความจำกลับคืนมาให้ใช้งานเต็ม4จิกเหมือนเดิมตามที่เรามีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคนที่ไม่ค่อย restart เครื่องก็ restart หน่อยสักครั้งก็ยังดีนะครับนะก็อัปเดตแล้วก็ restart นะครับต่อไปนะครับแก้ไขปัญหานะครับเกี่ยวกับคำบรรยายของวิดีโอถูกตัดบางส่วนตัวนี้สมมุติว่าเราดู YouTube นะครับ คำบรรยายของวิดีโอมันไม่แสดงนะครับมันแสดงและถูกตัดออกหรือว่าแสดงไม่ถูกต้องนะครับก็จะได้รับการแก้ไขนะครับ อีกอันนึงนะครับอุณหภูมินะครับอุณหภูมิของไอคอนสภาพอากาศแสดงอยู่ด้านบนอย่างเช่นของผมตัวนี้นะเห็นไหม นะครับตรง 31 องศานะครับแสดงอยู่ด้านบนซึ่งตัวนี้ได้รับการอัปเดตตั้งแต่ตัวก่อนแล้วนะครับแก้ไขปัญหานะครับป้องกันไม่ให้ใช้ปุ่มย่อเล็กสุดขยายใหญ่สุดแล้วก็ปิดนะครับนี่ครับข้างบนนี้นะนี่ครับกากบาทขยายใหญ่แล้วก็ย่อนะครับตัวนี้นี่เป็นรุ่นบิว 2200.652 ครับ มีปัญหานะครับบางหน้าตาโปรแกรมบางโปรแกรมนะครับปิดไม่ได้ขยายไม่ได้ย่อไม่ได้นะครับก็คือมันเป็นบั๊กนั่นแหละนะครับผมก็เป็นอยู่นะครับในบิวนี้นี่ผมใช้อยู่ประมาณวันหนึ่งก็ลองมันก็ขึ้นมานะครับคือปิดไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องคลิกไปที่อื่นก่อนแล้วค่อยกลับมามันถึงจะปิดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ในบิวตัวนี้ก็จะได้รับการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ทีนี้หากได้รับการอัปเดตก่อนหน้านี้แล้วก็คือได้รับการอัปเดตในรุ่น 652 มาแล้วนะครับซึ่งฟังก์ชันบางตัวที่ผมได้กล่าวมาแล้วก็ในลิงก์ที่จะแนบไว้ให้ดูในใต้คลิปนั่นแหละครับ ไปคลิกไปดูแล้วมันมีบางส่วนที่มันได้รับการอัปเดตในตัว 652 เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอัปเดตครั้งนี้นี่นะครับอัปเดตตัวนี้นี่ครับก็จะได้รับปรับปรุงเฉพาะส่วนที่ยังไม่มีใน 652 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น 675 ก็ไม่มีเยอะอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นมันมีส่วนที่เป็น 652 กับ 675 รวมๆกันใครที่อัปเดต 652 ไปแล้วนะครับก็จะมี 675 เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ได้อัปเดตใหม่ทุกอันทั้งหมดนะครับบางฟังก์ชันก็ได้รับอันอัปเดตไปแล้วก็จะไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับซึ่งก็อยู่ในใต้คลิปเนาะนะครับมีอะไรใหม่ๆก็จะมานำเสนอนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทำการอัปเดตอยู่นะครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ restart เครื่องนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ